พาคุณผู้ชมไปดูต่อที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตำรวจต้องปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะครับหลังจากที่รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชายไทยคนหนึ่งกับภรรยาชาวกัมพูชาพฤติกรรมเนี่ยชอบยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่คนเก็บขยะแล้วก็คนหาของเก่าตำรวจก็เลยตัดสินใจปลอมตัวเข้าไปสำรวจหน่อยครับ
วันนี้ครับ ปลอมตัวกันแล้วครับ โน่ครับ ตชดครับเป็นได้ทุกอย่างครับ ดูเรื่องแต่เดี๋ยวจะเป็นอะไรครับวันนี้
คุณผู้ชมให้กี่คะแนนครับ การแต่งตัวในครั้งนี้คอสตูมมาเต็มนะครับเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ชุดช้างศึกสองเลตชดสี่สามเจ็ดร่วมกับตำรวจชุดตะวันซึ่งเป็นชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ่ายคลิปหลังจากที่ปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ จากนั้นก็นั่งรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงเข้าไปในซอยเพชรแก้วตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จุดที่ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งมักใช้ปืนข่มขู่คนที่เข้ามาเก็บของเก่าในพื้นที่ ทันทีที่ไปถึงไปเจอหญิงคนหนึ่งเดินออกมาไล่นะครับคือพูดเนี่ยสำเนียงคล้ายกับไม่ใช่คนไทยครับพูดไม่ชัดซึ่งก็ทราบภายหลังว่าเป็นชาวกัมพูชาเธอก็บอกว่าห้ามมาเก็บขยะที่นี่เพราะที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลครับ
โกนิดเดียวโกนิดเดียวเนี่ย
พี่ตรงนี้มีคนเฝ้าเขาไม่เข้าพี่จะฟังไม่รู้เรื่องไง พี่ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องอยู่แต่ว่าขอนิดเดียวได้ไหมอ่ะ
มันคอไม่ได้ไม่ไม่ให้คนนอกเข้า ไม่ให้คนข้างนอกเข้า ของเขาหายบ่อยเขาให้จับขโมยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มาก็มาขอพี่ก่อนได้ไหมอ่ะขอ
หญิงคนดังกล่าวยังข่มขู่อีกนะครับว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะให้สามีออกมายิงจากนั้นออกมาจริงครับผู้เป็นสามีที่นอนอยู่ในเพิงพักก็เดินออกมาในสภาพที่นุ่งกางเกงในตัวเดียวสะพายกระเป๋าเป้จากนั้นก็ชักปืนออกมาพร้อมกับพูดจาข่มขู่ก่อนจะยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้ตำรวจต้องเข้าคุมตัวทันทีเลยครับ
อยากจะรู้ไหมพาไปบ้านเลยไปไหม อยากจะรู้ไหมไปไหม เอา
ตำรวจตำรวจวางมันวางมัน วางมัน วางมัน วางมือวางมันยิงหัว หัว วางปืน ยิงหัว ยิงหัว
เนี่ยครับคุณผู้ชมพอยิงขู่ตำรวจปุ๊บตำรวจก็เข้าคุมตัวทันทีนะครับทีนี้จากการคุมตัวชายที่ก่อเหตุก็สามารถยึดของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์พร้อมกับกระสุนปืนขนาดจุดสองสองได้หนึ่งนัดและจุดสามแปดได้อีกสิบสองนัดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าคาดเอวสีดำครับพร้อมกับยาบ้าอีกสองเม็ดซึ่งตอนที่ตำรวจไปเจอยาบ้าเนี่ยภรรยาชาวกัมพูชาของผู้ก่อเหตุพยายามจะกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ยัดยาด้วยครับ
มาพี่มานะหนูก็ไม่รู้บางทีอ่ะคนมันทิ้งขยะมันมั่ว
ก็ใช่อะพี่พี่ไม่อยากให้รู้ไงที่มาแบบนี้เพราะอะไร เพราะเรา กระทำกับชาวบ้านคนอื่นเขาร้องเรียนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เข้าใจ เออ
อันนี้ยอมรับพี่ข้อพี่รู้พี่เป็นพัน
เออแล้วมันเห็นกระจ่างชัดเลยคราวนี้เอาปืนมาจ่อหน้าพี่เนี่ย
สมมติโดนตำรวจแล้วเราเราไงสมมติว่าจะ
ฮะ
มันมียาบ้ายาบ้ายา
ยิงมาเมื่อกี้
เนาะ
บ้ายาบ้า
ไม่มียาบ้าแล้วพี่
แล้วนี่อะไร
นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
พี่เอาไปยัด
เหลือเท่าไหร่
ไอ้ยา
อ่าเดี๋ยว
ไม่ใช่
ไอ้ยา
เดี๋ยว
มีกล้องหมดเลย
ก็มีกล้องอยู่
พูดแบบนี้นะ
เราพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
ดูมิน
อ่า
อืม
คุณผู้ชมได้ยินไหมครับพี่เอาไปยัดเนี่ย
ดูหมิ่นนะเออ เจ้าหน้าที่บอกดูหมิ่นนะ อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับแบบนี้ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพราะว่ามีหลักฐานมีกล้องทุกมุมเลยนะครับเป็น
อืม
body cam ที่ตำรวจติดตัวไว้แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายเอาไว้ด้วย เห็นหลักฐานชัดเจนว่าตำรวจเปิดมาแล้วเจอไม่ได้เป็นการยัดยาแต่อย่างใดนะครับคือเบื้องต้นชายที่ก่อเหตุเนี่ยถูกแจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนไม่มีทะเบียนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองด้วยนะครับ ส่วนภรรยาชาวกัมพูชาอันนี้ก็ต้องถูกแจ้งข้อหานะครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานตามพระราชกำหนดการทำงานของคนต่างด้าวพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราแปดแก้ไขเพิ่มเติม
พี่มาพี่มานะหนูก็ไม่รู้
จากนั้นก็มีการคุมตัวทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคือชื่นชมตำรวจในการทำงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจตำรวจกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ